เราอ่านมาถึงประมาณแถวๆนี้นะครับ เป็นหัวข้อที่พูดถึงเรื่อง อย่าลืมว่าแถว chiller เนี่ยก็ต้องป้องกันการเป็นน้ำแข็งเหมือนกันนะครับ ที่เขาเน้นๆก็คือพวก วงจร น้ำหล่อเย็นที่ cooling tower นะครับ ที่มันเป็นระบบเปิดด้วย แล้วมันก็อยู่นอกอาคารด้วยนะครับ ถ้ามันเจออากาศที่ เย็นจัดจนเป็นน้ำแข็งได้เนี่ย มันก็จะมีปัญหานะครับ วิธีแก้ของเขาก็จะมีทั้งใช้ฮีตเตอร์ใช่ไหม มีทั้ง การแยก loop น้ำใช่ไหมครับ ให้น้ำที่มันวิ่งอยู่ข้างนอกอะวิ่ง ระหว่าง cooling tower กับตัว basin ข้างล่างเนี่ย น้ำมันเคลื่อนที่ตลอดเวลานะครับ เดินด้วย flow เต็มที่ตลอดเวลามันจะได้ ไม่แข็งเป็นน้ำแข็งนะครับ ทีนี้ก็มาถึงย่อหน้านี้นะครับ บอกว่าไม่ว่าจะเป็นกรณีไหนก็ตาม อันนี้ไม่แน่ใจว่าคือ either case นี่มันสื่อให้เห็นว่า มีสองกรณีขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่ว่ากรณีไหนก็ตามเนี่ย น่าจะเป็นแบบ อะไรนะ air cool หรือว่า water cool chiller นั่นแหละนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบายความร้อนด้วยอากาศหรือน้ำก็ตามเนี่ย ท่อทั้งหมดเลยอ่ะ ก็จะต้อง drain น้ำออก นะครับ แล้วก็ ถ้าท่อไหนที่มันมีน้ำอยู่เนี่ย ถ้าท่อไหนที่มันมีน้ำอยู่เนี่ยจำเป็นต้องมีน้ำอยู่เนี่ย ก็ต้องมีการทำ tracing นะครับ ก็คือที่ว่าต้องมีท่อไอน้ำใช่ไหม มาแปะอยู่ข้างๆอ่ะเพื่ออุ่นไม่ให้มัน freeze นะครับ สำหรับผู้เขียนเนี่ยเขาบอกว่าเขา ชอบที่จะมีระบบ drain น้ำทิ้งอัตโนมัติ นะ drain น้ำทิ้งไปที่ที่อุ่นนะครับ น้ำมันจะได้ไม่เป็นน้ำแข็ง แล้วก็น้ำในท่อจะได้ ก็คือ drain น้ำในท่อออกไปเก็บไว้ในที่ที่อุ่นกว่าเนาะมันจะได้ไม่เป็นน้ำแข็ง ถึงแม้ว่า ระบบ จะไม่ได้ทำงานที่ อุณหภูมิต่ำกว่าจุดเยือกแข็งก็ตาม การ drain ก็ ควรจะ ทำอยู่คือมันยังไงก็ควรจะมีระบบ drain น้ำอัตโนมัติอยู่ดีนะ <coughs> สำหรับ chiller แล้วก็ condenser water loop ก็คือวงจรน้ำหล่อเย็นนะครับ สำหรับ chiller แล้วก็วงจรน้ำหล่อเย็นเนี่ย ที่ต้องใช้ในสภาวะที่ เย็นต่ำกว่าจุดเยือกแข็งเนี่ย ภาระการทำความเย็นในฤดูหนาวเนี่ย ควรจะใหญ่ พอ ควรจะใหญ่พอที่จะ มีระบบป้องกันการ เป็นน้ำแข็ง ที่ make economic sense ที่ คุ้มค่าต่อการลงทุน เอาพูดเป็นภาษาไทยแล้วกันนะ คือ ไอความหมายของประโยคนี้คือว่า สำหรับ chiller กับระบบน้ำไอวงจรน้ำหล่อเย็นของ ที่คอนเดนเซอร์ของ chiller เนี่ยนะ ถ้ามันต้องทำงานที่ ต่ำกว่าจุดเยือกแข็งเนี่ยนะ ยังไงซะไอภาระการทำความเย็นในหน้าหนาวเนี่ย มันก็ต้องมีมากพอที่จะ ทำให้การติดตั้ง ระบบป้องกันการเป็นน้ำแข็งเนี่ยมันดูแล้วคุ้มค่าต่อการลงทุนนะครับ แต่ถ้าเกิด load มันไม่มากพออ่ะคือถ้า cooling load มันไม่มากพอเนี่ย เขาบอกว่าไปใช้ split type เลย ไม่ต้องไปใช้ chiller หรอกนะครับ อันนี้นะ if not นะ smaller split system เนี่ยคือถ้าไม่ใหญ่พอเนี่ยไปใช้ split type ไปเลยนะครับ หรือไม่ก็ไปใช้วิธี ระบบอื่นนะครับ ในกรณีนี้นะครับ ถ้าเกิด ใช้ระบบที่เป็น DX system นะครับ DX system นี่คือ เนี่ยนะ direct expansion นะครับ ก็คือระบบ ที่ใช้ vapor compression cycle นี่แหละ ก็คือกลุ่มนั่นแหละ กลุ่มพวก window type split type package unit นั่นแหละนะครับ direct expansion ถ้าใช้ระบบที่เป็น DX system ก็ต้องพิจารณาอันนี้เป็นพิเศษนะครับ พิจารณาอะไร พิจารณาการใช้ condensing unit นะครับ ไอชุดคอยล์ร้อนข้างนอกเนี่ย ที่มัน สามารถทำงานที่อุณหภูมิต่ำมาก ๆ ได้นะครับ อ๋อ หรือว่า เป็นระบบที่สามารถติดตั้งภายในนะ ในพื้นที่ภายในนะ ซึ่งเป็นแบบที่สามารถปรับอากาศหรือว่าควบคุมอากาศได้อย่างเต็มที่หรือว่าควบคุมได้บางส่วนนะครับ อันนี้ไม่ค่อยเก็ตเท่าไหร่ คือประโยคแรกอะชัดเจนคือถ้าใช้แอร์แยกส่วนเนี่ย ก็ไอคอยร้อนที่ต้องอยู่ฝั่งข้างนอกอะที่ต้องเจอกับอากาศเยือก หนาวเย็นจนถึงจุดเยือกแข็งเนี่ย มันก็ต้องออกแบบมาสำหรับ ทำงานในอุณหภูมิต่ำๆมากๆได้นะครับ หรือไม่ก็ไอระบบปรับอากาศเราเนี่ยจะต้องติดตั้ง indoor เนาะ เดี๋ยวนะไม่ใช่ติดตั้ง ในพื้นที่ภายในนะครับที่มีการควบคุมสภาพอากาศอย่างเต็มที่หรือว่าควบคุมบางส่วน อันนี้นึกภาพถ้าผมนึกภาพตอนนี้นะนึกภาพเหมือนเป็น split type ใช่ไหม outdoor ไอตัว อะไรนะ condensing unit ที่ปกติต้องติดตั้งไว้ที่อากาศด้านนอกเนี่ย ก็ไม่เอาไปไว้ข้างนอกก็เอาไว้ในอาคารนี่แหละแต่อาจจะเป็นห้องหรือพื้นที่ที่มันไม่ได้แบบมีคนอยู่อ่ะคือเอาคอยร้อนไปไว้ในอาคารนั่นแหละ อันนี้นะ เดาเอานะจากประโยคสุดท้ายนี่ไม่ค่อยเข้าใจเขาเท่าไหร่ ทีนี้สำหรับระบบที่ เป็น outdoor air cool นะครับอันนี้ก็คือ split type บ้านเรานี่แหละนะก็คือ เป็นการระบายความร้อนด้วยอากาศแล้วก็คอยร้อนวางอยู่ข้างนอกนะครับ ถ้าเป็นระบบแบบนั้นนะแล้วก็มี defrost cycle ก็คือมี วงจรที่ เหมือนคอยละลายน้ำแข็งอยู่เรื่อยๆนะครับ เช่น ระบบที่เป็น variable refrigerant volume VRF นะครับ variable refrigerant flow นะครับ VRF สามารถสร้าง ลานสเก็ต เล็กๆได้ อันนี้มันเป็นประโยคกึ่งกึ่งแซวกึ่งกึ่งประชดแหละอันเนี้ย แต่เดี๋ยวกำลังพยายามจะตีความให้เป็นภาษาไทยก่อนนะเดี๋ยวนะ คือกำลังคิดว่าไอ้ skating rink คือคำว่า rink เนี่ยมันคือ นึกภาพสนามฮอกกี้ไอ้ลานสเก็ตที่อยู่ ในอาคารอ่ะ อันนั้นเขาจะเรียกเป็น ice rink นะครับ ไม่ค่อย get เท่าไหร่อันนี้ แต่รู้ว่าเป็นไม่ใช่ประโยคแบบ อะไรที่มันตรงไปตรงมาเหมือนเป็นประโยคประชดนิดๆอ่ะ ถ้าให้เดาความหมายคือประมาณว่า ระบบที่มันเป็นแบบ outdoor air cool นะ อย่างเช่น VRF นะ ที่เอาคอยล์ร้อนไปวางข้างนอกเนี่ย แล้วมันมีระบบ defrost ด้วยเนี่ย คือหมายถึงว่าในสภาพอากาศเย็นๆนะไอแอร์แบบนี้ยังทำงานได้อยู่นะ เพราะฉะนั้นถ้ามันยังคงเอาความร้อนจาก ภายในไปทิ้งข้างนอกได้เนี่ยแปลว่าภายในก็ต้องเย็นลงเรื่อยๆนึกออกไหม ก็กลายเป็นว่า ไอ ในบ้านนะ ข้างในอาคารนะหรือในบ้านเนี่ย มันก็จะเย็นจัดระดับที่เราสามารถ ทำเป็นลานสเก็ตได้เลยอ่ะคือแอร์มันยังทำงานได้อยู่นะครับ ไม่ชัวร์นะ100%นะว่าไอความหมายของประโยคนี้เขาหมายความว่าอะไรนะ อ่ะไปต่อนะครับ paper นี้เอาอีก7 นาทีแล้วกันเนาะมันจะได้สักเท่าไหร่นะเดี๋ยวขอดูกันนะ ไม่รู้ว่าจะมาถึงจบหัวข้อนี้ได้ไหมก็ ไปก่อนแล้วกันนะ หัวใจสำคัญข้อหนึ่งก็คือเรื่องนี้นะครับ ทำให้คนนะรู้สึกสบายนะครับ การที่จะ meet the heating load ก็คือการที่จะ รับภาระการทำความร้อนในอากาศแบบ เย็นจัดนะ extreme นะ มีปัจจัยเรื่องความปลอดภัยบางตัวที่จะต้อง จัดการนะต้องทำนะครับ บอกว่า เราอาจจะไม่ต้อง รักษาอุณหภูมินี่นะครับ 72 ฟาเรนไฮต์หรือว่า 22 องศาเซลเซียสเนี่ยนะ ถ้า มัน เมื่อสภาพอากาศข้างนอกอ่ะ มันต่ำกว่าสภาวะออกแบบ when it's below design condition outside แต่ว่ามันควรจะ livable แล้วก็ แต่มันควรจะอยู่ได้นะครับ livable แล้วก็ ไอ้เงินลงทุนนะครับ กับ เงินลงทุนกับเวลาสัก 2-3 ชั่วโมงอ่ะที่มัน อยู่นอกสภาวะออกแบบเนี่ยควรจะ คุยกันกับเจ้าของ อันนี้มันจะเหมือนกับที่ผมเคยคุยกับกลุ่มไหนสักกลุ่มหนึ่งอะที่บอกว่า อย่างบ้านเรามันเป็นเมืองร้อนใช่ไหมพอดีนี่เขาพูดในทิศทางที่เป็นหน้าหนาวเราอาจจะจินตนาการยากยากหน่อย แต่ว่าถ้าเป็นหน้าร้อนแบบบ้านเราเนี่ย สมมุติ ถ้าเกิดโหลดข้างในมันสูงสุด สักไม่กี่ชั่วโมงของปีอะถามว่าเวลาเราออกแบบแอร์เราจะออกแบบแอร์ให้มีขนาดครอบคลุมวันที่ร้อนที่สุดของปีซึ่งอาจจะเกิดแค่วันหรือ2วันไหม เนาะ แล้วเราก็ต้องอาจจะต้องลงทุนเพิ่มขึ้นไปอีกสมมติ2เท่าหรือ3เท่าอะไรเงี้ยเพื่อเอาชนะโหลดแค่ 2-3 วันนะ กับการที่เรา ลดขนาดแอร์ลงให้เหลือแค่1ใน2หรือ1ใน3แต่ว่ามันสามารถครอบคลุมสัก 95% หรือว่า 90% ของโหลดทั้งปีได้อะไรเงี้ยนะครับก็ยอมให้ วันที่มันร้อนจัดๆจริงๆอ่ะก็แอร์ก็สู้ไม่ไหวสัก 2-3 วันอะไรเงี้ยนะครับ ก็อันนี้เรื่องเดียวกันแต่ว่าลองกลับทิศอ่ะเป็นเรื่องของการทำความร้อน ในอาคารในเมืองหนาวบ้างเนาะ อันนี้ลองนึกภาพถ้าเกิดเป็นต้อง heating ใช่ไหมอันนี้เป็น heating set point นะคือ สมมุติอากาศข้างนอกอาจจะแบบระดับ0องศาหรือว่าเลขตัวเดียวอะไรเงี้ย เวลาเราทำความร้อนในอาคารน่ะเราไม่ได้ทำให้มันมาถึง25อะไรแบบนี้นะ เราทำมาถึงแค่ เนี่ยประมาณเนี้ยครับประมาณ22อ่ะก็พอละ แล้วก็ที่เหลือเราก็ทำอย่างอื่นที่มันถูกกว่าเช่นใส่เสื้อผ้าหนาขึ้นอะไรเงี้ยนะแล้วก็ ห่มผ้าอะไรแบบเนี้ยนะครับ ก็แต่ว่า22นี่ฝรั่งมันอยู่ได้ สบายนะคือใส่เสื้อผ้าปกติแบบเราอยู่เนี่ย คือไม่ต้องฮีทให้มันถึง22ก็ได้อะในวันที่มันหนาวจัดอะนึกออกไหมเพราะว่าถ้าเราอัดฮีเตอร์เข้าไปเนี่ย มัน คืออันนี้เขาบอกว่าเอาให้แค่อยู่ได้ก็พอนะถ้าข้างนอกมันเกิดหนาวจัดแค่ไม่กี่วันของปีเนี่ยนะ เนี่ยเพราะว่ามันต้องคำนึงถึงเนี่ยต้นทุนน่ะ เกิดข้างนอกมันหนาวจัดๆอาจจะแค่วันสองวันของปีแต่เราว่าโอ้แต่เราต้องไปติดตั้งพวก boiler พวกอะไรพวกเนี้ย ขนาดเป็น 2-3 เท่าอ่ะของขนาดที่อาจจะแบบยอมปล่อยให้สัก 2-3 ชั่วโมง หรือว่าสัก 2-3 วันที่มันหนาวจัดๆนั่นน่ะแบบฮีเตอร์เราสู้ไม่ได้มันอาจจะคุ้มกว่านะ ซึ่งเขาบอกว่าให้เอาเรื่องนี้ไปคุยกับเจ้าของนะครับ ว่าจะยอมไหมนะ นี่ไง เนี่ย design condition นะครับไอ้สภาวะที่เราใช้ออกแบบเนี่ยอันเนี้ย มันขึ้นอยู่กับลูกค้าเรานั่นแหละนะครับ อย่าง เนี่ยสภาพนี้ครับ 99.6% design condition ในเมดิสันวิสคอนซินเนี่ย มันคือลบ 22 องศาเซลเซียสนะครับ หมายความว่า ถ้าเกิดเราออกแบบแอร์ ให้สู้กับเนี่ยสู้กับสภาพอากาศลบ 22 องศาได้เนี่ย เราจะสามารถ heat คือทำความร้อนแล้วรับ load หน้าหนาวได้ 99.6% ของเวลา ของหน้าหนาวทั้งหมดอะนะครับ แต่ว่าอันนี้เขาบอกว่าแต่ว่านะครับ สองฤดูหนาวที่แล้วเนี่ย เมืองเนี่ย ปรากฏว่า โอ้มันหนาวถึงนี่เลยอะลบ32เลยอะนะครับ ซึ่งก็เลยทำให้ ระบบปรับอากาศนะครับ แล้วก็ตัวสปริงเกอร์ก็คือตัว ไอตัวสเปรย์ดับเพลิงอ่ะ มัน freeze เลยแหละนะครับ แล้วมันก็เลยไปทำให้ พวก Air Cool Heat Pump ทั้งหลาย หรือว่าพวกระบบ VRF อ่ะ มันต้องหยุดทำงานไปเลยอ่ะ เพราะว่า มันเย็นจัดมากกว่าสภาวะที่เขาออกแบบเยอะมากนะครับ น่าจะพอได้ไอเดียนะตรงนี้นะ น่าจะพอเห็นภาพว่าเขาพูดถึงอะไรเนาะ คือมันจะมีมันคือยังไงซะมันก็ ต้องยอมให้มีบางชั่วโมงที่มัน ไม่ meet load อะนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดแหมหนาวจัดขนาดสองฤดูหนาวที่แล้วนี่บางทีมันก็ ยอมยังไงก็มันจะมีจังหวะแบบ extreme อยู่นะ ที่มันแบบสุดๆ แล้วแบบเออยังไงระบบแม่งก็เจ๊งอยู่ดีนะครับ เดี๋ยวเปิดย่อหน้าทิ้งไว้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวคราวต่อไปจะมาพูดย่อหน้านี้ซ้ำนะ เดี๋ยวขออ่านไปก่อนนะ อันนี้เขาบอกว่า ให้ทำให้คนของเราอ่ะพนักงานของเราที่อยู่ตรงทางเข้าของอาคาร happy นะครับ keep your entrance staff happy อันนี้ต้องนึกภาพเหมือนกับ โรงแรมหรือว่า apartment building ที่มันจะมีคนคอยเปิดประตูให้เราอะไรเงี้ยนะครับ อยู่ที่ล็อบบี้อะไรแบบนี้นะครับ อันนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดมีลม อัตราเท่านี้นะ 14,000 CFM นะครับ หรือว่า 6,000 กว่าลิตรต่อวินาทีนี่นะ ที่อุณหภูมิลบ 23 องศาเซลเซียสนี่นะ วิ่งเข้ามาทาง vestibule ของเรานะครับ เข้ามาในลิฟต์ของเรานะ แล้วก็วิ่งขึ้นไปบนเพนท์เฮาส์ก็คือห้องที่อยู่ชั้นสูงสุดของอาคารนะ เนื่องจาก ความดันลบก็คือถ้าเกิดคุมความดันในอาคารให้เป็นบวกไม่ได้อะ พอเปิดประตูเมื่อไหร่ปุ๊บลมหนาวข้างนอกก็จะทะลักเข้ามาเลยนะ vestibule นี่นึกถึงไอ้นี่นะครับ vestibule นี่นึกถึง อะไรอะ เหมือนห้องเล็กๆที่กั้นระหว่างประตูกับ ด้านในอาคารจริงๆอ่ะของฝรั่งนึกภาพนะมันจะ มีห้อง buffer อยู่ห้องนึงเนี่ยมันคือรูปนี้ นะ vestibule นี่คือเหมือนเป็นห้องที่เป็น buffer เป็นกันชนนะครับระหว่างอากาศภายนอก กับภายในอาคารจริงๆก็จะมีห้องหนึ่งนึกภาพสมมติถ้าเป็นของฝรั่งเวลาเปิดประตูเข้ามาหนาวๆใช่ไหม ก็จะมาเจอห้องเล็กๆห้องหนึ่งก่อนที่อาจจะเป็นห้องที่มีล็อกเกอร์ไอตู้ไปรษณีย์ของแต่ละห้องอยู่ ในนั้นน่ะ คือห้องนั้นน่ะทำหน้าที่เป็นกันชนระหว่างอากาศหนาวข้างนอก กับภายในอาคารจริงๆอะไรเงี้ยนะครับ อันนั้นเรียก vestibule เนี่ยก็นึกภาพว่าถ้าเกิดเราไม่คุมให้อาคารเป็นบวกนะ เนี่ยอากาศหนาวระดับ 14,000 CFM นี่โคตรเยอะเลยนะ ถ้าแอร์1ตันมีลมประมาณ400 CFM นะ คุณลองเอา400หารดูดิ นะครับ400หารก็คือ4 32 4 5 20ก็คือเหมือนมีแอร์1ตัน25ตัวเป่าลมเย็นเข้ามา ในอาคารเรา ในจังหวะที่เราเปิดประตูนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เนี่ย people อ่ะคนที่เดินเข้าอาคารมาเนี่ย คือเขาคนที่เดินเข้าอาคารมาคงจะ happy ดีนะคงจะมีความสุขดีเพราะว่าเขาใส่เสื้อกันหนาวมาเนี่ยแต่ว่า พวก greeting staff คือคนที่อยู่ในอาคารที่คอยยืนต้อนรับอยู่เนี่ย ที่ใส่เสื้อผ้าแบบธรรมดาธรรมดานะ ก็คงจะไม่มีความสุขเท่าไหร่นะครับ อันเนี้ยเขาพบว่าเขาคือบริษัทเขาอะคนเขียนเนี่ยเขาเจอสถานการณ์แบบนี้ ในโครงการหนึ่งนะครับซึ่ง ไอ ประตูลิฟต์ทั้ง12อันน่ะ กลายเป็นตัวสร้าง stack effect จากล็อบบี้นะอันนี้stack effect ก็ พูดหลายรอบแล้วอะแต่ไม่รู้ว่าคุณจำได้ปะ ที่ว่าเหมือนเป็นปล่องไฟใช่ไหมถ้ามันมีความร้อนใช่ไหมอากาศลอยขึ้นตามปล่องไฟใช่ไหม แล้วก็ อากาศภายนอกก็จะต้องที่ชั้นล่างก็จะต้องหาทางวิ่งเข้าอาคารเรามาเนี่ย อันนี้กลายเป็นว่า ถ้าเกิดความ ภายในตึกเราไม่ควบคุมความดันให้ดีนะ ก็ กลายเป็นว่าไอ้ปล่องลิฟต์อะที่มันขึ้นไปจนถึงชั้นสูงสุดอะจะทำหน้าที่เป็น stack เนาะแล้วพอลมร้อนมันขึ้นไปตามปล่องลิฟต์เนี่ย มันก็จะไปลากเอา อากาศเย็นจากภายนอกวิ่งเข้ามาตาม ประตูอะไรเงี้ยเวลาที่มีคนเดินเข้าออกเนี่ย แล้วพนักงานต้อนรับที่อยู่หน้าประตูก็คงจะ นั่นแหละเป็นน้ำแข็งไว้นะครับ เดี๋ยวนะ ผมจะให้ดู Vestibule นิดนึงว่าไม่รู้มันมีรูปให้ดู สวยๆหรือเปล่านะ ปิดท้ายเดี๋ยวขึ้น paper อีกอันนึง Vestibule มันไปเกี่ยวกับช่องปากได้ไงว่างงเนี่ยอย่างเงี้ยพอนึกออกไหม ใช่ไหมเห็นไหมมันจะเป็นแบบประตูกั้นสองชั้นน่ะถ้าเกิดอากาศข้างนอกมันหนาวใช่ไหมอย่างน้อยมันก็จะมี buffer มีกันชนตรงนี้นะครับ มันก็จะทำให้ delta T ระหว่างข้างนอกข้างในอ่ะมันไม่ต่างกันเยอะ สมมุติถ้าข้างนอกมันระดับติดลบ20กว่าเมื่อกี้ใช่ไหม แล้วด้านในเราอ่ะคุมไว้ที่22องศาเซลเซียสอ่ะ delta T มันระดับ40กว่าเลยนะมันจะเป็น delta T มหาศาลเลยนะมันจะทำให้ความร้อนข้างในอ่ะ เสียออกไปข้างนอกเยอะมากแล้วก็เวลาคนเดินเข้ามาเนี่ย มันก็จะไม่มีจังหวะปรับตัวเลยนะมันก็จะเปลี่ยนจากลบ20มาเป็นบวก20ข้างในเลยอะไรเงี้ยนะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะมีปัญหาอื่นตามมาอีกเช่นพวก condensation อะไรเงี้ยการควบแน่นนะไอน้ำไปเจออากาศเย็นที่ต่ำกว่าจุดน้ำค้างอะไรเงี้ย มันก็จะมีน้ำแข็งเกาะอะไรแบบนี้มันจะมีปัญหาตามมาเยอะเลยแต่ถ้ามี buffer แบบนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นแบบด้านนอกอาจจะลบ20ในห้องใน vestibule อันเนี้ยมันอาจจะอยู่ที่0องศาแล้วข้างในเป็น20อย่างเงี้ยแต่ละช่วงมันก็จะมี delta T ที่ไม่มากนะมันก็จะช่วยลดปัญหาต่างๆได้ นะคิดว่าคงพอเห็นภาพนะว่า vestibule คืออะไรนะครับ บางทีเราเดี๋ยวนะ บ้านเราไม่ค่อยมีหรอกนะเพราะเราไม่ได้มีปัญหาเรื่อง อะไรนะไอ้ delta T ที่มันแบบ extreme มากเหมือนกับพวกเมืองหนาว เนี่ยบ้านคนก็มีเห็นป่ะบ้านคนมันก็มีคนทำที่เป็น vestibule แบบนี้นะครับเนี่ย โอเคไหม อ่ะจะได้เห็นภาพ ก็ วันนี้เอาเท่านี้นะครับเดี๋ยวค่อยมาต่อ เดี๋ยวเราไปอีก paper หนึ่ง